ดีทุกคนเราจะมารีวิว pokemon นี่ อันนี้คือ pokemon ทั้งหมดที่เรามี เพราะมีคนหลงมาด้วย คน นี่คือเราไปซื้อมาใหม่
ไม่รู้
นี่มีอยู่แค่นี้
หนูกลับมาเพราะอะไรปวดฉี่
นี่ มี pokemon ทั้งหมดแต่เราไม่รีวิวในนี้นะ
เอาไหนอันไหนอะเป็นของหนู
เราจะรีวิวทั้งหมดนี่ นิดเดียว ปวดยากจังวะ และนี่ มาตัวแรกก็คือตัวนี้ ตัวพระเอกเลยพิคาชู อันนี้เรามีท่านอนนะท่านอนหลับแล้วก็จะตั้งไว้ ตั้งยากหน่อยนะ อันที่สองก็เป็นพิคาชูท่านี้ท่าสปีดสายฟ้า มันมีพิคาชูอีกตัวหนึ่ง นี่พิคาชูนั่งอยู่เฉยๆ ตัวนี้ก็คือ ตัวโกงในเรื่อง ตัวนี้ชื่อว่าโดกัส นี่พิคาชู นี่ชื่อโดกัส นี่ชื่ออาโบ นี่ร่างสองของอาโบชื่อว่าอาบ็อก มาอะไรต่อ นี่ร่างสองชื่อว่าร่างสองของโดกัส ชื่อว่ามาตาโดกัส นี่คือชื่อว่าคอมปัง เป็นประเภทพิษเป็นตัวเป็นแมลง
แล้วมันมีของธนาคารด้วยสันดานหมา
แล้วก็นี่ แล้วก็เนี่ย
นิสัย
นี่
ใช่เปล่า
ชื่อว่ามอฟอนนะทุกคน แต่มันตั้งไม่ทันเป็นแมลง นี่ชื่อว่า โดคุคุราเกะนะทุกคน แต่ว่าตั้งตรงนี้ นี่ชื่อว่าเมนูคุราเกะ เอ้ย นี่ชื่อเมนูคุราเกะ ขอโทษนะครับ อันนี้ชื่อว่าโดคุคุราเกะ ตัวนี้
ไหน
เรามีเพียบเลย
อยู่ไหนอะ
นี่ชื่อว่า ไซฮอน
ไหน หาไม่เจอ
ตอนนี้ชื่อว่าไซดอนนะ
ตบไป
เราไม่มีร่างสอง
ตำรวจเองหาไม่เจอ
อันนี้คือป๊อปโป ที่ซาชิจับได้ตัวแรกในภูมิภาค
มีอะไรบ้างมึงที่มึง
ไม่ใช่ อันนี้
ตบไป
จับได้ตัวแรก
เอาจะดีไหม
ซาชิจับได้ตัวแรกก็คือพีเจียน
จะเอาแบบนี้ดีไหม
เออ นั่นแหละ อันนี้ชื่อว่าพีเจียน
ไม่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหยิบ
ไหนเร็วตัวที่ซาโตชิจับได้ตัวแรก
ป๊อปโปไอพีเจียน เจอพีเจียนแล้ว เราก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะ
หายเจอนะ
ข้างบนมีเดี๋ยวค่อยมาหา บ๊ายบาย